สวัสดีวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่ Pop News นะคะ
ฮะ
วันเสาร์เราก็จะเจอกันแบบนี้นะคะหกโมงเย็น
อืม โอ้วันนี้ขอแซวหน่อยได้ไหม
ทำไมคะ
โอ้เราแต่งตัวดูมีสกุลรุนชาติมากเลยนะวันนี้
ไฮโซโบใหญ่ไหมล่ะอ่า
เออถูกต้องนะฮะเป็นเศรษฐินีใช่ไหมจากงวด
ถูกต้อง
วันที่ผ่านมาเป็นไงบ้างหนึ่งตุลาคม
ขอบคุณค่ะพี่อู๋ก็ดีค่ะผ่านไปด้วยดี
ก็ดีนะอืม
เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่อีกรอบ
ครับผม
<laughs> ตอนนี้คันปากยุบยิบไปหมดเลย เรื่องราวของวงการนางงามพี่อู๋ได้ตามบ้างไหมคะ
ฮะ อ่า โอ้โห ตามจนไม่ได้นอน คือเอาตรงๆนะ แชทไลน์ที่เขาบอกว่าหลุดออกมา เจ็ดสิบเก้า หน้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พี่ตั้งใจอ่านยิ่งกว่าตอนสอบอ่านหนังสือขนาดนั้นอีกอืม
จริงต้องบอกว่าตาแตกแล้วมันตัวเล็กบางทีเราก็ต้องขยายเอ็มก็เลยไปเอาไปอ่านใน
ใช่ใช่ ซูม
iPad
แต่ยังดีขอบคุณที่เขามีไฮไลท์
ถูกต้องค่ะอ่ะ
ฮะ
เรามาสรุปกันดีกว่านะคะสำหรับเรื่องราวดราม่าของเวทีประกวดต้องบอกว่าอันดับหนึ่งจริงเลย
อ่า
เอ็ม ยู ที นั่นเองนะคะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบค่ะ
ครับ
คือน้องคนหนึ่งบอกพูดได้เลยเนาะพูดชื่อได้เลยเนาะน้องเชอเอมนั่นเองนะคะ
พูดได้ ถ้าไม่กลัวโดนฟ้องอะ
เขาออกมาพูดเอง
<laughs> เอาเหรอ
น้องเชอเอมเขาก็ออกมาบอกนะคะ
อ๋อโอเค ครับครับ
คือตอนแรกกองบอกก่อนว่ามีดราม่าก็คือมีผู้จัดการนางงามแฝงตัวเข้าไปในกอง
ผู้จัดการผีผลัก
ถูกถูกต้องนั่นเองนะคะบทสรุปก็คือตอนนี้ล่าสุดก็คือเชอเอมถูกตัดสิทธิ์เรียบร้อยแล้วแต่วันนี้เราจะรวบรวมทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบมาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะคะในช่วง
ครับ
Talk of the Town ค่ะ
แต่เอมไม่ต้องการที่จะละสิทธิ์ที่ชอบธรรมของเอม
พี่ถามตรรกะว่า หนูให้ไหมถ้าเป็นหนู นั่นคือคำตอบ หนูไม่ให้เพราะอะไร
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรื่องราวที่เป็น Talk of the Town มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นการที่กองประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ประกาศปลดเชอเอมชยาธนุชอดีตสาวงามหมายเลข แปดสิบสอง ออกจากกองประกวดในปีนี้ สาเหตุเพราะมีพี่เลี้ยงนางงามที่เชอเอมอ้างว่าเป็นโบรกเกอร์แฝงตัวเข้ามาเป็นทีมงาน ซึ่งแน่นอนว่านี่มันผิดกฎของกองประกวดค่ะ
ข้อตกลงของการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในข้อ ห้าจุดสองเก้า ก็ได้ระบุแล้วว่า ทางกองประกวดสงวนสิทธิ์ห้ามมิให้ผู้ใดนำพี่เลี้ยงเข้ามามีส่วนร่วมใดๆกับผู้เข้าประกวด
งานนี้แซ่บกว่าส้มตำปูปลาร้าเพราะวันที่กองประกวดแถลงข่าวนั้นเชอเอมและเคนสิทธิชัยก็มีคิวไปออกรายการสดย่านอโศกและได้ฟังประโยคที่ปุ้ยปิยาพรผู้อำนวยการกองประกวดในปีนี้ประกาศปลดเธอพอดิบพอดีค่ะ
ทางกองประกวดจึงขอใช้สิทธิ์ในข้อตกลงการเข้าประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ข้อ ห้าจุดสองเก้า วรรคสี่ ตัดสิทธิ์ของท่านในการประกวดรอบ สามสิบ คนสุดท้าย ในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นับแต่วันนี้เป็นต้นไป
ในส่วนของแชทจงใจหลุดมากถึง เจ็ดสิบเก้า หน้า ซึ่งมีการพูดถึง สอง ผู้เข้าประกวดในปีนี้คือวีนาและอแมนด้านั้น เชอเอมก็ได้กล่าวขอโทษที่เคยคิดไม่ดี อีกทั้งวีนาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเพื่อนไลน์มาขอโทษส่วนตัวแล้ว ทั้งนี้เธอบอกในรายการของพี่หนุ่มกรรชัยว่ามองอแมนด้าเป็นคู่แข่งมาตลอด เพราะมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้เชอเอมยังบอกด้วยว่ารู้ตัวคนปล่อยแชทลับนี้ซึ่งเป็นคนสนิทมากของเธอ แต่ไม่รับโทรศัพท์เธอมานานกว่า สาม เดือนแล้ว ที่สำคัญเชอเอมยังประกาศว่าหลังจากนี้ก็ไม่ขอไปประกวดเวทีนางงามที่ไหนอีกแล้วค่ะ
อืมแฟนนางงามบางส่วนนะคะก็เหมือนอกหักเพราะเขาปักหลักจะเชียร์เชอเอมไงคราวนี้ก็ต้องไปเชียร์อีก
ใช่
ยี่สิบเก้า คนที่เหลือละกัน
แต่ก็มีคนให้เชียร์เยอะแล้วก็มีหลายค่นที่เอาตรงๆก็มีวี่แววที่เขาว่าเป็นตัวเต็งกันแต่ว่าสำหรับน้องเชอเอมผมก็มองว่าเขาเป็นคนที่ปลุกกระแสทำให้หลายคนหันมาสนใจวงการนางงามเยอะจริงๆเนื่องจากว่าการตอบคำถามของน้องนั้นดูฉลาดแล้วก็เก่งมากการเรียบเรียงคำตอบนี่คือแบบหูสุดนะ
ค่ะ ใช คือถ้าถามเอ็มเอ็มก็ยังมองว่าน้องเขาเป็นคนเก่งอยู่ดีนะแต่ว่าอาจจะด้วยกติกาและเรามีกฎที่เราต้องเคารพกันนะคะก็อาจจะยังไม่ถึงเวลาถ้าปีหน้ากลับมาใหม่ยังไงก็พวกเราก็พร้อมให้โอกาสนะ
ใช่ ครับ ไม่รู้น้องจะกลับมาหรือเปล่า
น้องบอกน้องไม่กลับแต่เดี๋ยวรอดูแล้วกันค่ะ
อ่า ครับผมอ่ะไปดูกันที่ข่าวของคุณฟิล์มรัฐภูมิกันหน่อยดีกว่าหลายคนก็คิดถึงพี่ฟิล์มบอกว่านี่กลับมา
อืม
comeback จับไมค์เรียกว่าเคาะสนิมกันเลยทีเดียวนะฮะเมื่อก่อนนี่โอ้โหโด่งดังมากยากูซ่าเอ้ยร้องได้ป่าวะไม่ได้เหรอ
คุณอย่าไปร้องเพลงเขาเยอะ ค่ะ
อืมเดี๋ยวโดนเรื่องลิขสิทธิ์กันนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับคราวนี้กลับมาเป็นแบบบอยแบนด์ด้วยนะฮะมีชื่อว่า
โอ้ย
The Circus Band นั่นเองนะครับเตรียมปล่อยซิงเกิลแรกชื่อว่าโอ้แม่สาวน้อย ดูแววตาที่เธอจ้องมองฉันสิอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งนี่คือชื่อเพลงนะโอ้แม่สาวน้อยนะครับงานนี้คุณฟิล์มบอกว่าชวนเก่งทัชยะร่วม featuring ด้วยทุ่มทุนสร้างไม่อั้นนะฮะเนื่องจากว่า เอ็ม วี เพลงเนี่ยก็เกือบล้านแล้วนะฮะ
เฮ้ย จริงเหรออืม
ทุ่มเงินเยอะมากเลยแล้วก็ที่สำคัญได้สาวทับทิมมาริกามาเล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี ให้ด้วยคุณฟิล์มบอกว่านี่คือการสานฝันของตัวเองให้เป็นจริงนะครับเพราะว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำก่อนยอมรับตรงๆว่าคาดหวังกับซิงเกิลนี้เอาไว้เยอะเหมือนกันเชื่อว่าแฟนๆก็ยังไม่เคยเห็นพี่ฟิล์มในบทบาทนี้มาก่อนนะครับก็ยังไงฝากติดตามซิงเกิลแรกของวง The Circus Band ด้วยนะครับ
ใช่ครับใช่เพราะว่าเราเราชอบความเป็น band อยู่แล้วอะเราชอบแบบป๊อปร็อกวาไรตี้หน่อยๆอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเล่นสดเล่นคอนเสิร์ตมันมันกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาก็จะถูกจับ ไปเต้นไปอะไรเงี้ยแต่อันนั้นเราเราเราก็ชอบเหมือนกันนะเราก็ชอบเหมือนกันแล้วก็แบบ แต่ว่าเราอยากทำบางมุมที่เรายังไม่เคยทำ
ก็ใส่ท่อนแรปด้วย แล้วก็มีท่อนเอื้อนไทยด้วยครับ แล้วก็เอ่อก็เหมือนที่พี่ฟิล์มบอกแล้วก็มีส่วนช่วยดีไซน์ร้องด้วยนะครับก็ก็สนุกดีครับ
ครับ
เราก็ดูเขาผ่านทีวีเราไม่คิดว่าวันนี้เราจะได้มาร่วมงานกันนะครับ
ก็ฝากนะครับวง The Circus ไว้ด้วยนะครับพวกเราก็ทำงานเต็มที่นะครับเป็นอีกหนึ่งบทบาทนะครับที่ ทุกๆคนอาจจะไม่เคยเห็นฟิล์มในบทบาทแบบนี้นะครับแต่ก็เต็มที่มากๆเพราะว่างานเพลงเนี่ยมันมันไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้วแล้วผมก็อยากแสดงตัวตนออกมาให้แฟนๆได้เห็นในมุมนี้บ้างนะครับก็ฝากเพลงแรกไว้ด้วยนะครับโอ้ไม่สาวน้อยนะครับ
พี่ฟิล์มก็ต้องร้องให้เอ็มแน่นอนเลยค่ะพี่อู๋
โอ้แม่สาวน้อย
ใช่โอ้แม่สาวน้อย
อืม
<laughs> แล้วเขาเป็นคนศิลปินนะที่หล่อมาตั้งแต่ยุคสมัยเอ็มวัยรุ่นเลยอะ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยน
คือหล่อมากแล้วตอนนี้ก็ยังแบบดูเมื่อกี้ยังหล่ออยู่เลยอะ
ใช่ แต่ว่าพี่ฟิล์มนี่มีเอ่อเหมือนมีช่วงหนึ่งที่เขาไปเล่นการเมืองด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็กลับมาแล้วเรื่องราวของศิลปินเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เอฟ ซี พี่ฟิล์มรอเลย
พร้อมแล้วก็พร้อมถือป้ายไฟเชียร์
ครับผม
มาตอนที่อีกหนึ่งศิลปินอันนี้ก็พร้อมเหมือนกันนะคะคุณก๊อฟพิชยานั่นเองก่อนหน้านี้จะได้เห็นคุณก๊อฟในมาดที่มันขรึมเพราะเขาจะมาพูดถึงเรื่องราวของน้องชายอย่างคุณไม้นะก็เป็นดูโอที่โด่งดังมากนะอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะเขาก็ยุคใกล้ๆกับพี่ฟิล์มเหมือนกันนะใช่ไหม
อืม ฮะ ครับ Bounce เข้ามาทักกันหน่อย่
ใช
อันนี้ค่ายอะไรเนี่ย
แกรมมี่ค่ะอันนี้
ครับผมโอเค
หลายคนก็เป็นห่วงนะคะแต่งานนี้มาตอบอีกหนึ่งประเด็นเขาบอกว่าอาจจะมีข่าวดีเพราะว่าอาจจะมีคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ Return
โอ้โห
คือประเด็นคือเขาปล่อยคลิปอันนี้กันออกมาแล้วกระแสมันแบบตอบรับดีมากๆเลยนะคะ
แต่ถ้าจะ return จริงๆเนี่ยทั้งคู่ต้องกลับไปไว้ทรงลากไซด้วย
เออโซนนั้นฮิตมากเลยนะ
ทรงนั้นนี่คือผู้ชายไทยทุกคนต้องเคยผ่านมา
คือสมัยเอ็มเรียนเนี่ยพี่กอล์ฟไมค์เขาเป็นรุ่นพี่ที่ร่วมไม่ดี
อ่า
สาวๆคือแบบตามกรี๊ดเลยแล้วเขาก็ห่างหายกันไปเกือบสิบห้าปีเขาบอกว่าอาจจะมีข่าวดีนะคะได้กลับมาเจอกัน
ครับ
return ก็เป็นได้ค่ะ
ใจครับตอนแรกก็นึกว่าลืมเรากันไปแล้วอะไร <laughs> ครับผมก็ ก็ตกใจแล้วก็ดีใจแล้วขอบคุณมากที่ที่ยังที่ยัง support พวกเราจนถึงวันนี้ครับก็ เราก็ ก็ก็ถ้ามีคอนเสิร์ตเกิดขึ้นเราก็สัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้ววันที่ได้ไปคอนเสิร์ตพวกเราเราจะทำให้ moment เอ่อหลายๆปีที่ทุกคน ได้ฟังเพลงของพวกเราแล้ว enjoy กับพวกเราที่ผ่านมาหลายๆปีกลับมาอีกครั้งนะครับ
เป็นลุงเป็นพ่อแล้วก็ยังเมาส์กันไหวค่ะ
ถึงบอกไงครับว่ารีบๆหน่อยตอนนี้ย่อย่อตัวลงไปแล้วหัวเข่ามีเสียงแก๊ปเนี่ยน้องๆมันแซวแล้วเนี่ยเวลาถ่ายละครอ่ะครับผม
ยืนยันเต้นไหวเนาะ
เฮ้ยไหวดิครับ เฮ้ยตีลังกาก็ยังไหวครับ ครับ แต่ใจจริงอยากให้ผ่านช่วงโควิดไปก่อนด้วยเพราะว่าอยากให้คนมาดูสดๆเพราะเราเรารู้สึกว่า ถ้าเราเจอกันอ่ะเราอยากเจอกันแบบ เห็นจริงๆอยากสัมผัสอยากเจอแฟนๆทุกๆคนที่แบบติดตามเรามาตลอดสิบ เกือบสิบห้าปี
ชอบมากเลยอ่ะบอกใจตัวเองต้องไม่อิจฉา
อันนั้นเพลงอะไรนะ
ที่ปรึกษาโอ้โดนใจมาก
ที่ปรึกษาเออ แล้วก็มีเพลงเรื่องเล็กของเธอใช่ไหมโอ้โหหลายๆเพลงเราก็ร้องตามกันได้
โอ้สุดยอดเอมกับพี่อู๋ต้องไปแล้วแหละคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย
หยอดกระปุกรอแล้ววันนี้
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะไปดูกันที่เรื่องราวของสาวลาล่านะครับก็เธอคนนี้เนี่ยล่าสุดใน ไอ จี นี่โหเซ็กซี่มากเลยนะ
ตกใจเหมือนกันนะแบบสลัดลุคเก่าไปเลย
เออเห็นบอกว่าเนี่ยเปลี่ยนไซส์เลยทีเดียวนะฮะจากเดิมเนี่ยอ่ะเขาเคยเป็นสาวไซส์
อื ม
เอ็กซ์ แอล อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะข่าวเขาเขียนมาแบบนี้
เขาพูดเองเขาพูดเองค่ะ
นะครับมาเป็นตอนนี้เป็นสาวไซส์ S แล้วแล้วก็ชุดที่ใส่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โห
อืมดีเนาะ
เผ็ดร้อนมากจริงๆนะครับ
ค่ะ
คือเจ้าตัวก็บอกว่าชุดที่ทุกคนเห็นเนี่ยฝ่ายชายก็คือคุณเล็กเจษดา แฟนหนุ่มซื้อให้ เนื่องจากว่าอยากจะให้เป็นของขวัญนั่นเอง คือตอนแรกเจ้าตัวก็บอกไม่มั่นใจเหมือนกัน
อื
แต่พอใส่แล้วเนี่ยก็รัวๆเหมือนกันนะฮะ
ม
<laughs> นอกจากนี้คุณลาล่ายังบอกด้วยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นสาวไซส์ S แล้วแต่เจ้าตัวก็ยังคงโดนบูลลี่นะครับในจุดอื่นๆไม่หยุดนะฮะ ซึ่งตอนนี้ฮะเรียบร้อยนะครับ ระวังนะชาวเน็ตตอนนี้คุณยังมีโอกาสนะครับ
ทนายมาอีกแล้วเหรอคะ
คอมเมนต์ไหน <laughs> คอมเมนต์ไหนที่ไป คอมเมนต์ด้วยความหยาบคาย อันนี้อาจจะต้องไปลบให้ไว
อืม
เพราะว่าเจ้าตัวกำลังรวบรวมหลักฐานในการเตรียมฟ้องร้องอยู่อย่างว่าแหละยุคนี้แหมอบอุ่นโลกออนไลน์
แคปไว
เดียวดายหน้าบัลลังก์อันนี้ไม่คุ้มนะฮะ
คุณโค้ดใครมาหรือเปล่าคะคุณอู๋
ผมยืมมานะครับ ช่วงนี้โค้ดนี้กำลังมาแรง
ชุดที่ใส่ ทุกชุดพี่เล็กเลือกให้ค่ะ ใช่เขาเป็นคนเลือกให้ซึ่งเราเราไม่ค่อยมั่นใจเพราะถ้าถามเรามันโป๊มากแต่เขาบอกว่ามันไม่โป๊มันสวยอะไรอย่างเงี้ยไปใส่มาให้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนลงมติว่ามันสวยมันไม่โป๊ทุกคนพูดเสียงเดียวกันหมดเลยก็เลยแบบ เอาวะโอเคอะไรอย่างเงี้ยสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอภาพออกมามันก็แบบเออมันก็ดูไม่โป๊แต่มันมันมันดูสวยอะค่ะด้วยคือเขาอยากให้เป็นของขวัญเราอะเราอุตส่าห์ตั้งใจลดความอ้วนได้ขนาดนั้นอะถ้าไม่ใส่ตอนนั้นแล้วจะรอวันไหนใส่อีกอะไรอย่างเงี้ย background เขาอยู่กับธรรมะอยู่กับพระอยู่กับลูกกับหลานถ้าวันนี้คุณกล้าด่าลาล่า ว่าเป็นโสเภณีว่าเป็น อีตัวแล้วคุณจะสอนลูกสอนหลานยังไงแล้วเด็กในอนาคต จะต้องพูดยังไงพ่อกับแม่เขาพาทำงั้นโอเคพฤติกรรมแบบนี้กูด่าเลยด่าเลยเราไม่อยากให้เป็นสิ่งที่สืบทอดต่อเยาวชนต่อไปอ่ะฉะนั้นถ้ามีถ้าเหล่าศิลปินดาราถ้าเจออย่างเงี้ยแล้วเราว่าควรทำดีกว่าไม่งั้นจะเบรกพวกนี้ไม่ได้เพราะโซเชียล ทุกวันเนี้ยอยู่ในมือเด็กทุกคนหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เรารวมหลักฐาน
กำลังค่ะแล้วก็กำลังคุยกับผู้ใหญ่เพราะว่าลาล่าปล่อยผ่านมาแล้วเหมือนกันมันก็จะเข้าสองปีแต่ก็ยังไม่หยุด
ต้องค่ะ
อ่ะช่วงนี้พักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเอาใจสายซีรีส์วายต้องบอกว่าดาราสายวายมาเพียบแน่นอน
อืม
มีใครบ้างช่วงหน้าเจอกันครับ
อยู่กับเอมและพี่อู๋ต่อนะคะในช่วงที่สองนั่นเองในรายการ
ครับ
Pop News ช่วงนี้อย่างที่พี่อู๋บอกค่ะเรามีดาราซีรีส์วายมาฝากกันคือนับอายุแล้วเนี่ยเขาเหมือนจะแบบเป็นรุ่นน้องน้องเอมมากๆเลยอะ
อ่า อายไหม
อายนิดนึงเหมือนกัน
ไม่ไม่คือเราก็ยังไม่ได้อายุเยอะขนาดนั้น
ใช่แต่ว่าเด็กสมัยใหม่ไงเขามาตั้งแต่วัยแบบสิบเจ็ด
เออ
สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เดี๋ยวนี้น้องๆเข้าวงการกันไวมากนะบางทีเนี่ยสิบห้าเขาดึงตัวเข้าวงการแล้วโดยเฉพาะสายนี้ซีรีส์วายนั่นเองนะครับไปกันที่หนุ่มคนแรกฮะหนุ่มวอนั่นเองจากหยินวอนั่นเองนะครับผม
ค่ะ ถูกต้อง ถูกต้องวอวรรณรัตน์ใช่ไหมคะ
อ่า สำหรับคนนี้เขาออกมาบอกว่าตอนนี้สบายใจมากขึ้นนะฮะหลังจากมีกรณีดราม่าทัวร์ลงต่างๆที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเขาเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟนมิทติ้งที่ห้างแตกแล้วก็คนมาเนี่ยเหมือนจะ
อืม
ลืมเรื่องของการ Social Distancing กันไปในช่วงโควิดที่ผ่านมา
ค่ะ
รวมทั้งกรณีดราม่าบัตรแพงไงเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เหมือนได้ยกภูเขาออกจากอกแล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่รู้จะไปอธิบายกับใครเหมือนกัน เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมามันก็ไม่มีงานอีเวนต์พออีเวนต์ไม่มีเขาก็ไม่มีโอกาสได้ชี้แจงผ่านแบบสื่อหรืออะไรเงี้ย
อืม ไม่ไม่ได้อธิบายเนาะ
อ่าเวลาเกิดประเด็นอะไรก็มักจะเหมือนแบบว่าไม่ได้สัมภาษณ์ชี้แจงนั่นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาพูดไม่ได้ไงพร้อมบอกเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่ว่าคือเหมือนเคยท้อเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยอยากจะหันหลังให้วงการละ แต่ว่าได้ทีม support ดีฮะก็คือคู่จิ้นของเขานั่นเองนะครับคุณหยินนะ แล้วก็ เอฟ ซี ทีมงานทุกคนคอย support นะฮะอ่ะฟังเสียงหนุ่มวอกันหน่อย
ได้มีโอกาสพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกโล่งครับที่มันคาใจมาหลายเดือนทั้งดราม่าต่างๆหลายๆอย่างอะครับก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อที่แบบให้โอกาสผมได้ได้พูดออกไปนะครับขอบคุณมากครับผมเป็นคนที่ โดนเรื่องแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าเออหรือว่าเราจะ ออกไปแบบกลายเป็น เป็นแบบคนปกติดีกว่าไหมมันน่าจะใช่มีความสุขกว่าแต่ว่าผม ผมว่า ผมทำไม่ได้เพราะว่ามันก็มีน้องของผมมีเพื่อนมีทีมงานอะไรต่างๆที่แบบ เราเราก็ทำงานเป็นทีมอะครับมันมันจะแบบ อารมณ์ส่วนตัวแบบชั่ววูบอย่างนั้นมันก็คงจะทำไม่ได้ครับมันก็เลยต้อง ต้องแบบตั้งสติแล้วก็เออมันมันก็เดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะครับก็ผมอยากพร้อมในในความเป็น ผมแบบเดิมอะผมไม่อยากเปลี่ยนอะไรที่มัน ที่มันคิดว่าดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ นั่นแหละครับผมจะเป็นตัวผมที่มันดีขึ้นไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
โอ้โหน้องเขาน่ารักนะ
อืม
เคยเห็นคลิปนะ
จริงนะ
เวลาน้องเขาตีกลองพี่อู๋ดูเลยเท่มากเท่มาก
ครับผม เหรอ ชอบที่เมื่อกี้น้องเขาพูดเขาเวลาถ้าสมมติจะเปรียบเทียบอะไรยังไงเนี่ยเราเทียบกับตัวเองวันก่อนๆดีกว่านะเพื่อการพัฒนาตัวเองนะไม่ต้องไปเทียบกับใครหรอกนะฮะยุคนี้ต้องยอมรับว่าเอ่อแค่พยายามเหมือนรูปโปรไฟล์ตัวเองก็ลำบากพอแล้วนะฮะ
ค่ะ ว่าเราดีขึ้นหรือเปล่า ถูกต้องค่ะ อ่ะไปต่อดีกว่านะคะ ก่อนที่เราสองคนจะเลอะเทอะนะคะอ่ะไปดูอีกหนึ่งหนุ่มจากซีรีส์วายเหมือนกันนะคะ
เออ ครับผม ฮะ
คุณเพิร์ธธนพล คนนี้ก็ฮอตฮิตมากๆ
อืม
โด่งดังมากๆเลยนะ นี่เขาบอกว่ากำลังจะมีผลงานที่ประเทศจีนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าเตรียมตัวค่ะถ่ายซีรีส์จีนครั้งแรกนะคะ เขาบอกว่ามีข่าวดีเพราะว่า plan กัน แต่ที่สำคัญคือถ่ายที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ และจะมีนักแสดงจีนค่ะ บินมาถ่ายทำถึงไทย โดยก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะมีการกักตัวตามนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ ส่วนที่เป็นกังวลน่าจะเป็นเรื่องของภาษาค่ะ เพราะว่าเขาต้องสื่อสารอย่างน้องเพิร์ธเองเนี่ยเขาต้องพูดภาษาไทย
อืม ครับ
จีนเองจะตอบโต้เป็นภาษาจีนดังนั้น มันจะต้องค่อนข้างที่จะเข้าใจกันมากๆเลยอะเตรียมตัวกัน
แต่จริงๆพี่ก็พอพูดภาษาจีนได้อยู่นะ
ยังไงคะพี่อู๋
สวัสดีครับอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่น่าใช่อะ ลองฟังน้องเพิร์ธดูค่ะ
อ่าครับก็เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เราได้ถ่ายทำกับทางประเทศจีนครับก็เป็นซีรีส์ ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้ยังบอกตัวละครไม่ได้ครับก็น่าจะ on ประมาณปลายปีถึงปีหน้าครับอยู่ในแพลตฟอร์มไอซีอีจริงๆก็กลัวนะเพราะปกติเราก็เล่นซีรีส์ไทยแบบนี้ครับเวลาเราเขาพูดอะไรมาเราก็จะฟังรู้เรื่องแต่นี้พอ เราพูดไปเขาก็ไม่รู้เรื่องเขาพูดมาเราก็ไม่รู้เรื่องเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราต้องแสดงอารมณ์หรือยังไงครับมันค่อนข้างที่จะท้าทายมากครับจริงๆมากก็เป็นคนจีนอะแต่พอผมไปพูดแล้วเขาฟังไม่รู้เรื่องเลยแบบแบบอัวอัวอยากเจ็บปึ่งอะไรเนี่ยเขาเขางงไปเลย <laughs> ครับผมอ๋อ ผมก็งงว่าทำไมเขาฟังไม่รู้เรื่องผมก็พูดภาษาจีนนะ
อ๋อ
หนุ่มหล่อหน้าใสเนาะดูแล้วมีความสุข
ฮะ
happy
เจียปึงบวยเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาพูดใช่ไหม
แปลว่าอะไรอ่ะ
กินข้าวยังแต่ว่า
อันนี้พูดจริงหรือพูดเล่น
พูดจริงพูดจริงอาจจะมีจีนแต้จิ๋วจีนกลางไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความหมายมันจะต่างกันนะครับ
ค่ะ อืม และการที่ต้องถ่ายละครสมมติเอ็มพูดภาษาไทยไปพี่พูดภาษาจีนมามันค่อนข้างยากเหมือนกันนะกับการจูนอารมณ์ให้มันตรงกันอะไรเงี้ยก็ส่งกำลังใจให้กับน้องเพิร์ทด้วยค่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่ เอาใจช่วย ครับผมไปกันที่หนุ่มแจ็คกี้จักรินคนนี้บ้างดีกว่านะฮะจับไมค์ร้องเพลงเรียกว่าดียังไงฮะ
อืม ดีค่ะดีค่ะ <laughs> น่ารักดี
เราเป็น เอฟ ซี น้องเขา
น่ารัก
จาก Trinity ใช่ไหม
ด้วยใช่ค่ะ
อ่าล่าสุดนี้มาเล่นละครทางช่องของเราด้วยนะครับจังหวะหัวใจนายสะอาดนั่นเองนะครับแล้วก็ได้จับไมค์ร้องเพลงถ่ายทอดอารมณ์ของ character ตัวละครซึ่งเขารับบทเป็นดินเป็นหนุ่มที่โหยหาความรักความเมตตาอยู่ตลอดเวลาความเมตตาอาจจะไม่ต้องเอาความรักก็พอนะฮะซึ่งงานนี้เห็นบอกว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีจนถึงขั้นพี่บอยพี่บูลเนี่ยเอ่ยปากชมเลยเพราะว่าพี่บอยเนี่ยเขามา
ค่ะ
produce เพลงนี้ให้แล้วก็เดิมทีเพลงนี้เนี่ยมีเนื้อร้องเป็นเกาหลีไงแต่ว่ามาแปลงเนื้อเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยโดยคุณเอกซีซั่นห้าด้วยพี่จุ๋ยก็ชมอ่ะเป็นยังไงฟังกันครับ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะเป็นเพลงก็เป็นเพลงหลักที่เป็นเพลงช้าของผู้ชายนะคะเอ่อ เขาก็ถ่ายทอดมาได้ดี เพราะว่าเขาเหมือนแบบเขาเล่นละครมาแล้วมาหกสิบเปอร์เซ็นต์นะเขาก็จะรู้เรื่องราวของตัวละคร แต่ว่าด้วยแบบพลังเสียงใช่ไหมคะทักษะใช่ไหมคะพี่บอยน้องทำได้ดี
ใช่ครับน้องถือว่าเป็นคนที่มีทักษะการร้องเพลงที่ดีเลยครับแล้วก็ทำการบ้านมาดีวันนี้การอัดก็เลย ราบรื่นมากๆครับทีนี้การแต่งก็คือว่าเอ่อทีมงานเราจะทำร่วมกับทีมเกาหลีอยู่แล้วพี่เอกซีซั่นห้า มาแต่งเนื้ออีกทีหนึ่งนะครับก็พี่เอกก็เขียนได้ดีแล้วมาเจอนักร้องดีๆอีกก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพลงที่ดีครับผม
ก็ก่อนอื่นเลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงประกอบละครเพลงนี้เอาจริงความหมายมันเศร้ามากๆรู้สึกว่ามัน เข้ากับทุกๆ character เลยที่มันมีความรู้สึกเศร้าเนาะอย่างเช่นไอ้ character ของตัวผมอย่างเงี้ยของของดินของดิน มันมันเป็นแบบคนที่ขาดความรักอะไรเงี้ยต้องการความอบอุ่น อะไรประมาณเนี้ย
แล้วชีวิตจริงล่ะคะขาดความรักไหมคะ
ไม่ขาดครับไม่ขาดไม่ขาดได้รับความรักตลอดครับ
ใช่ก็ฝากด้วยนะคะน้อง นี่คือลูกชายนะคะคนโตค่ะก็น้องดินสาสะร้องด้วยเล่นด้วยทุกอย่างเลยนะคะก็ฝากละครเรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะแล้วขอบคุณทุกคนด้วยนะคะขอบคุณ พี ที วี ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นนักแสดงที่ทำได้ทุกอย่างเลยแล้วผู้จัดอย่างพี่จุ๋ยเนี่ยเขาไปคุมในกองก็ดูเองเข้าห้องอัดยังมาดูอีก
เขาไปคุมละครหรือไปคุมสามี
น่าจะสองอย่าง <laughs> แซวเล่น
<laughs> ไปทีเดียวได้สองหน้าที่เลย
แซวเล่นค่ะ
นะฮะอ่ะช่วงนี้เบรกกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูหนุ่มอเล็กเรนเดลแล้วก็
สองหนุ่มหล่อ
พี่บอยปกรณ์นะฮะเขาจะไปปลูกป่ากันเป็นยังไงเดี๋ยวชมกันช่วงหน้าครับ
ค่ะ
อืมอ่ะอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายแล้วนะฮะกับรายการ
ค่ะ
Pop News ของเรานะครับ ช่วงนี้เก็บตกหลังกล้องพาไปดูเรื่องราวการทำความดีของสองหนุ่มหล่อ คนแรกก็คือเฮียบอยปกรณ์นั่นเอง
ถูกต้อง
อีกคนนึงโอ้คนนี้เขาโลโก้รักโลกมาแรงมากๆ เห็นหน้าปุ๊บรู้เลย <laughs> อเล็กเลนเดลนั่นเองนะครับ
ก็คืออย่างที่เราทราบกันนะคะ ช่วงปลายปีที่แล้วมีไฟป่าเกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองสองหนุ่มนะคะขออาสาทำความดีหน่อยไปช่วยเหลือนั่นเองจะเป็นยังไง
อ่า ครับ อืม
ติดตามในเก็บตกหลังกล้องค่ะ
ครับ
เป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ต้องเผชิญกันทุกๆปีครับกับปัญหาหมอกควันจากการเผาไหม้ของป่าไม้ที่นับวันสถานการณ์ก็ดูเหมือนจะยิ่งเลวร้ายลงในทุกๆปีส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายในทุกๆด้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าไม้ทางธรรมชาติครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โครงการหลวงห้วยลึกอุทยานแห่งชาติศรีลานาจังหวัดเชียงใหม่เพื่อมาฟื้นฟูธรรมชาติปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่ป่ากันครับภายใต้แคมเปญ Yves Rocher คุณเปลี่ยนเราปลูกในแนวคิดที่ว่า Plant for the Planet โดยในทริปนี้มีพระเอกหนุ่มสุดหล่อถึงสองคนมาร่วมในทริปเราด้วยส่วนจะเป็นใครและกิจกรรมจะเป็นยังไงกันบ้างนั้นไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ เมื่อกี้ก็เห็นสอบถามเรื่องพื้นที่แถวนี้เป็นไงบ้างฮะ
ใช่ครับก็ก็ฟังจากจากน้องว่าก็เป็นพื้นที่ที่มี ปัญหาเรื่องของไฟป่าอยู่ในบริเวณนี้ใช่ไหมครับก็ทุกคนอาจจะได้เห็นข่าวเมื่อปีที่แล้วอะไรอยู่แล้วแหละแล้ววันนี้เราก็มาในตัวแทนบินมาจากกรุงเทพ กับพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเพื่อที่จะมาช่วยกันฟื้นฟูป่าในในบริเวณนี้โดยการปลูกต้นประดู่นะครับแล้วก็ทั้งทั้งเนินเขาเนี่ยเราก็แบ่งกันแล้วก็ไปปลูกเพื่อที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้มันมีความมีธรรมชาติมีมีมีความเขาเรียกว่าอะไรความสมดุลกลับคืนมาโดยส่วนตัวแล้วผมผมเชื่อว่า ประเด็น ปัญหาอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับมาที่จิตจิตสำนึกของเราและจิตสำนึกมันต้องเปลี่ยน เราจะทำแบบนี้ไปอีกได้อีกเป็นร้อยร้อยปีเลยก็ได้ถ้าเกิดว่าข้างในของเราไม่เปลี่ยนผมคิดว่าถ้าเกิดข้างในของเราเปลี่ยนเนี่ยมันก็จะทำให้อะไรหลายๆอย่างดีขึ้นมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราก่อนครับผม
คือปัญหานี้มันไม่ได้เพิ่งมาเกิดที่ที่ทุกคนได้เห็นนะผมว่า แต่ว่าคือทุกวันนี้ สื่อมันมันมันไวมันสื่อมันมีโลกโซเชียลไงทุกคนได้รับรู้ปัญหามากขึ้นแต่ว่าความจริงปัญหาเรื่องไฟป่าหมอกควันปกคลุมเมืองหรือว่าอะไรเงี้ยมันมีมานานนานแล้วครับเพราะว่าผมมาเป็นคนหนึ่งที่ผมเคยมาฝึกงานอยู่ที่เชียงใหม่เมื่อตอนเรียนมหาลัยนะครับตอนนั้นก็
ยี่สิบปี
ไปถึง สิบกว่าปีสิบสิบกว่าปีที่แล้วสิบสอง
สิบกว่าปี
สิบสามปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก็คือ ตอนที่ผมมาฝึกงานอ่ะก็มีปัญหาพวกนี้แล้วครับ
คือเราก็รับรู้ได้
รับรู้อยู่แล้วไม่คือแบบมีช่วงเป็นอาทิตย์เลยที่แบบทั้งเมืองเชียงใหม่ก็คือแบบ
เต็มไปด้วยควัน
เป็นหมอกเป็นควันนะครับคือออกจากบ้านมาออกจากหอพักมาก็คือแบบมองไม่เห็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คือปัญหาพวกนี้มันมีมานานแล้วนะครับแต่ว่าคืออาจจะยังเรียกว่าเราเราก็ต้องร่วมกันคนละไม้คนละมือในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาจากต้นสาเหตุของมันว่ามันเกิดจากอะไรผมว่านะคือเรามาเที่ยวพักผ่อนด้วยแล้วก็ลองแบ่งเวลาสักครึ่งวันบางทีลองไปไปที่อุทยานแล้วก็โทรไปสอบถามเขาว่ามีพื้นที่ตรงไหนที่แบบยังต้องการการช่วยเหลืออยู่เราสามารถไปซื้อต้นไม้มาอะไรมาหามาปลูกมาช่วยกันลงให้มันเต็มพื้นที่ได้ไหมอะไรผมว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยครับ
อ่ะนี่ก็ถือเป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆนะเนื่องจากว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันหนักมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นสองหนุ่มไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นสร้างจิตสำนึกก็แล้วกันนะเพราะว่าไฟป่าที่ภาคเหนือเนี่ยยอมรับเลยว่าส่วน
ใช่ค่ะ เป็นตลอดทุกปีนะมันเกิด
ไม่แล้วมันมาจากน้ำมือมนุษย์ไง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคิดเยอะๆถึงธรรมชาติถึงโลกของเราด้วยนะครับ
อืม วันนี้ต้องขอบคุณนะคะ ครบถ้วนรายการของเราตั้งแต่ดราม่ามาจนถึงทำความดีกันไปเลย
ฮะ ใช่นะฮะมีครบทุกแนวจริงๆนะครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววันจันทร์เจอกันใหม่ใน
ใช่ค่ะ
Pop News Daily นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ